สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Photographer Variety นะครับพบกับผมเอ็มสุทธิพรอีกครั้งหนึ่งนะครับกับวานรใช่เลยปี 2 นะครับซึ่งกิจกรรมการถ่ายภาพเราจัดขึ้น 2 วันด้วยกันนะครับที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับบรรยากาศที่เห็นอยู่เบื้องหลังผมนั้นเป็นการถ่าย portrait วิถีชีวิตนะครับเรียกว่าสไตล์บาหลี portrait นะครับนั่นก็คือหยิบยกวัฒนธรรมจากอินโดนีเซียนะครับสำหรับทริปนี้นะครับเรารวมวัฒนธรรมระดับ AEC ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไทยอินโดนีเซียหรือว่ารอบๆนะครับวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับซึ่งบรรยากาศจัดกันด้วยกัน 2 วันนะครับก็มีผู้ที่เข้ารับการถ่ายภาพหรือว่านะครับร่วมกิจกรรมกับเราเป็นจำนวนมากนะครับบรรยากาศความสนุกความสนานจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
Photographer Variety ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ กับวานรใช่เลยนะครับสำหรับเทปนี้พาคุณผู้ชมมาถ่ายภาพผีโขน ฟังดีๆนะครับ ผีโขนไม่ใช่ผีตาโขนแต่ประการใดนะครับ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานสำหรับคนที่นี่นะครับ กับผีโขนนะครับ ตามความเชื่อการนับถือผีของคนที่นี่กันนะครับ ไปดูกันครับว่าความสนุกความสนานจะเป็นเช่นไรกับรายการดีๆ กับรายการถ่ายภาพ Photographer Variety ครับ
จังหวะนี้สวยมากครับสวยมาก
หยุดหยุดหยุดตรงนั้นแหละเต้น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 ยกมือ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 หลอกคนหน่อย สนุกสนุกสนุก
สำหรับครั้งนี้นะครับก็มีผู้ที่รักการถ่ายภาพเข้าร่วมกิจกรรมกับเราเป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมถ่ายภาพกับพวกเราวานรใช่เลยนะครับ
มองตาลงมองตาลง
และในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนะครับ เรามาอยู่กันที่ location หลักของคลิปนี้นั่นก็คือ นาต้นตาลที่อำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนครนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองไกลพอสมควรนะครับ แต่ว่าที่นี่บรรยากาศ location ผู้คนยังคงเป็นแบบธรรมชาติวิถีชาวบ้านทำนาด้วยการใช้ควายไถนาปลูกข้าวให้คนกินเหมือนเดิมนะครับ และที่นี่ครับเรานั้นได้ออกแบบ location หรือว่าจะ คิด scene อะไรต่างๆ ไว้ให้กับผู้ที่รักการถ่ายภาพได้ถ่ายภาพกันอย่างจุใจเยอะแยะมากมาย บอกเลยว่า ฟรินฟรินฟรินนะครับบรรยากาศในวันแรกนี้ครับก็จะเน้นเรื่องของการถ่ายภาพนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้ตอนเช้าเราก็จะ process ภาพกันนะครับโอเคครับไปดูกันเลยครับว่าบรรยากาศความสนุกความสนานกับวานรใช่เลยปีนี้จะเป็นอย่างไรครับ
Good morning.
อิหยัง
ยังบ่ฮอด
บ่
5 6 o'clock
อ๋อหลุมนี่เอง
กลางบ้านนะครับเนี่ย กลางบ้านนะครับ โอ้โห ลึกแท้โอ้โห ดาวอังคารชัดๆ โอ้โอ้
ก็ถามหาพยาบาล
โหดโหด โอ้ผู้ใหญ่บ้านก็ยังไม่ได้ครับ ตอนนี้อ่ะ
บ่ต้องหลบเลย
สองซับยกมือ
เตรียมครับหนึ่ง สอง สาม นั่นละ ยก สาม
Canon ทีมเรามีทางทีมจาก Canon ขอนแก่นนะครับ มาประสานงานมาซึ่งมีโอกาสจาก ให้ได้รู้จักกับทีมวานรนิวาสวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของ Canon เรา มาก ๆ เลยนะครับ วันนี้เราได้ครับ แล้ววันนี้ที่นำเสนอเพิ่มเติมกับปีนี้ ซึ่งเป็นโอกาสที่ปีที่ 2 ที่ Canon ได้มาจอยกับนี่คือ ในช่วงระหว่างปีเรามีปรินเตอร์ตัวที่เป็นรุ่นท็อปสุดของ Canon นะครับ ชื่อรุ่น Image ProGraph Pro 500 ตัวนี้นะฮะเป็น A2 ไซส์นะครับ10 17คูณ24 นิ้ว 12 สี แล้วที่สำคัญคือ cost per page อย่างวันนี้ที่ทุกท่านได้ทดลองก็ขอให้ทุกท่านสนุกสนานเต็มที่เอาไฟล์ที่อุตส่าห์เหน็ดเหนื่อยกันมา 2 วันที่มีไฟล์ดีมาให้ทดลองใช้นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นอันนี้เสริมนิดนึงว่าถ้าเกิดเป็นใช้ตัว Canon ที่เป็นเลนส์ L นะครับ หรือว่าขีดแดง สังเกตไหมครับตัวเครื่องก็จะมีเทปแถบแดงอยู่นะฮะ อันนี้ก็คือเป็น Red Line Solution จะเหมาะกับ 10% ยังไงก็หลังจากลองได้ไฟล์ที่เราว่าได้แล้ว เอาไฟล์คุณมาให้น้องทางคุณนาวินนะครับเพื่อสีเทาคุณนุกนะฮะนุกยกมือนะครับ ครับผมเนี่ยฮะเขาจะสอนว่าทำไงเราสวิตที่สกลนครเป็นผู้ดูแลหลังการติดตั้งนะครับ แล้วถ้าเกิดลูกค้า
เราเป็นตัวแทนจำหน่ายประจำจังหวัดสกลนคร ของ Canon นะครับ ทุกผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูป ไม่ว่าจะเป็นพรินเตอร์สาขาอยู่บนห้างโรบินสันด้วย นะครับ อีกแคตตาล็อกหนึ่งขออนุญาตเสริมนิดนึงกับผู้จัดงานนะครับก็คือว่าเรามีแคตตาล็อกเสริมให้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม มาจากบริษัท Canon Marketing Thailand นะครับ ชื่อว่าสุพัฒน์อินทรกำแหง วันนี้เราได้มีโอกาสมาร่วม join trip กับทีมงานของวานรนิวาสนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปที่น่าสนใจแล้วก็ นำเสนอศิลปะวัฒนธรรมไทย อย่างแท้จริงในพื้นที่นะครับ ก็วันนี้ทาง Canon ก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาสร้างความสนุกสนานเพิ่มเติมให้กับสมาชิกทางทีมวานรนิวาสก็ได้แก่ วันนี้เราเอาเลนส์นะครับ มาทุกช่วงเลย ก็มาสนับสนุนการทำงานการถ่ายทำให้มันสนุกขึ้นนะครับ แล้ววันนี้เราเพิ่มเติมด้วยเราเอาปรินเตอร์รุ่น Image ProGraph Pro 500 เป็นปรินเตอร์ A2 12 สี ตัวนี้เหมาะสำหรับช่างภาพระดับ semi แล้วก็ pro มากนะครับ เพราะว่ามันนอกจากที่มันสามารถ เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ่ายทอดความรู้สึกของช่างภาพที่นอกเหนือจากหลังกล้องแล้ว หรือว่า process ทางจอดิจิตอลแล้วเนี่ยนะครับมันสามารถ ถ่าย <coughs> โทษทีครับมันสามารถปริ้นออกมาได้นะ A2 ไซส์ ได้กระดาษได้หลายเนื้อมากนะครับดูไม่ว่าจะเป็นกระดาษเนื้อ matte เนื้อ premium matte หรือว่าเนื้อจะเป็น semi-gloss หรือ glossy ก็ตามนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเนื้อ canvas มันก็สามารถที่จะปริ้นได้ออกมาได้ด้วย ตัวนี้เนี่ยมีความเร็วใน speed ที่สูงที่สุดในตลาด และก็เทคโนโลยีที่สูงที่สุดในตลาด มี cost ตัว management cost สามารถทำให้ช่างภาพทุกท่านได้รู้ว่า ค่าใช้จ่ายในการปริ้นแต่ละใบมันไม่ได้แพงอย่างที่เราคิดหรือที่น่ากลัวเลย วันนี้เราก็เอามาเป็น New Experience ให้กับทาง สมาคมสมาชิกวานรนิวาสได้ทดลองได้ใช้กันนะครับ ก็หวังว่าจะสร้างความสุข ความ สนุกสนานให้กับทางทีมงานได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝาก Canon นะครับทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ